อ้าว ได้เวลาละ Och nu jag filmar du. Filma och se vad pappa tar upp här. Det är lite tung, va?
Ja.
Ja.
Det kan sitta fast i stenen också.
Nej. Wow, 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 wow.
Lite grann.
โอ้ย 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 หมาน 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 พี่น้อง พุ้นน่ะ หมาน หมาน หมาน
Ja, var det bra.
อ้าว หมาน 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 โอ้ มาแล้ว โอ้ย พี่น้องพุ้นนะ เห็นบ่ นี่
Ställer vi ner till ordning här, va?
<laughs> นี่ โอ้ เห็นบ่พี่น้องพุ้นน่ะ ตัวกั้ง ตัวกั้ง ตัวกั้ง
Nej, jag släpper ut det.
นี่ นั่นแหละ
Ställa längst bort där då.
อันนี้แฮงคักพี่น้อง อันนี้แฮงหลาย อันนี้แฮงหลาย น่ะ หัวปลาลักเว้อ ถืกใจหัวปลาลัก
Ställer vi i ordning här nu, va?
Ja. Ja, det är lax huvudet.
Ja, det är ettan, tvåan, trean, va?
Ja, ja. Det var tung den.
Ja, det var tunga allihop här.
Ja. Det var lite.
Lite mindre i.
<laughs> หน่อย
Det är fyra nu, va?
สี่อันเขามัด
Flytta bort fyran där lite grann bort där.
Sex stycken eller?
Ja. Nu är min tre här.
บ่หลายคืออันแรก วู้ บรรยากาศพี่น้องนะ ตะเว็นเริ่มขึ้นแล้ววันนี้ ท้องฟ้าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ว้าว โอ้โห พี่น้องเห็นบ่นี่ กั้ง กั้งฝรั่ง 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 นี่ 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 จะโตมัน โตมันเป็นจังซี่แหละพี่น้อง นี่ นี่ โตมัน ใหญ่ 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 หมาน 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 หมาน